ผมขอแนะนำร้านเติมเกมสายประหยัด ซื้อง่ายรวดเร็ว ปลอดภัยและไม่จำกัด ผ่านเฟซผ่านไลน์พิมพ์ไปว่าทักครับ ตอบกลับทันทีพร้อมโปรโมชั่นที่คุณต้องจัด Easycard ยังไงล่ะ ถ้าอยากเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ เป็นที่ไว้ลงในศึก WOC รอบที่ผ่านมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเซตนี้เลย
โอเค เซตนี้เลยนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เราเริ่มจากธนูก่อนเลยนะครับ มา การ์ดแดคูล่านะครับ Final Cri 2ใบนะ แล้วก็บีไททันเมื่อกี้พีเพน แล้วก็คาริสเบิร์ก2ใบนะครับ
ใช่ครับ
โอเค ส่วนชุดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ เป็น deck นะ ชุดนะครับ ไม่มีอะไรนะ deck กับการ์ดเลือดนะครับ
เหมือนเดิมครับ
โอเค แล้วก็ใส่เป็นสร้อยหมา2ข้างนะครับสร้อยหมา2ข้าง เป็นธาตุไฟนะครับ3แถวนะ ทั้ง2อันก็เป็น6แถวเนาะ
ครับใช่ครับ
ส่วนอันสุดท้ายเป็นทาริสที่หน้าตาผมไม่ค่อยคุ้นเคย Lantern
เป็นตะเกียงครับ
Ornament ตะเกียงเนาะ โอ้โห อันนี้ตะเกียงเพิ่มอะไรครับ Keep Damage Bonus
ใช่ครับกับค่า PVP ครับ
อ๋อ โอเคครับ อันนี้เป็น ออฟวิทนะครับ 3ช่องนะ ออฟวิท
ของพอนเนี่ยแหละครับใช่
อ๋อ โอเค เพิ่มเลือดเนาะ แล้วก็การ์ดบีไททันนะครับ
ใช่ครับ
เพิ่มวิทเหมือนกัน โอ้โห อันนี้เน้นเลือดนะ
คือที่จริงเราก็ไม่ค่อยได้จริงจัง KVM หรอกเราเน้นล่าบอสมากกว่าพอไอ้ล่าบอสก็เป็นขนาดใหญ่ชิ้นเดียวเนาะ
ครับ
ตัวเนี้ยก็มีออฟเด็กพอนเหลืออยู่แล้วก็เลยมารีเป็นวิทอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอเคครับ
ครับใครทำแบบก๊อปก็ได้ไม่เปลืองดีครับ
ไม่
คือที่จริงที่ดูอ่ะสายคีอ่ะก็สู้สายนกยากเพราะว่าสูตรคำนวณนะฮะมัน damage มันครึ่งเดียวของสายนกงี้ดีกว่าแต่ว่าคนที่เล่นสายคีแล้วก็ทั้ง
ครับ
KVM แล้วก็ตีบอสด้วยเนี่ยมันประหยัดกว่าฮะมันไม่ต้องไปลงสองสายอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าบางทีก็เล่นคีมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าถ้าใครสายนกนี่ก็ดีทั้งล่าบอสแล้วก็ PVP เลย
โอ้ แต่มันก็ต้องทำของไปสุดเหมือนกันนะ
ก็ได้ทั้งคู่เลย
ถ้าเป็นสายนก <laughs> ถึงจะล่าบอสได้แรงนะครับ
ใช่ครับ ใช่แบบป่าเลยครับแพงเหมือนกันครับ
โอ้แพงจัดๆเลยแหละนะ นั่นแหละ โอ้ในสังเกตเลือดนะ เลือดเยอะนะครับ 2.5 ล้าน นะ มาแบบมีเซตเลือดมีอะไรพร้อมเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ
stat ก็คงไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรเยอะเนาะ ก็จะเป็นแบบ stat ของ PVP ขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะ โอเค อันนี้มีเพื่อนถามว่าถ้าสมมติว่าเราจะเล่น PVP อะครับเป็นสไนคีของขาวอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่เติมน้อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จะแนะนำเรื่องการใส่อุปกรณ์ยังไงดีครับ
ที่จริงพยายามทำคิก่อนนะเพราะว่าเวลามาสาย PVP เนี่ยมันจะใส่ขากบกระยันไม่ได้เราควรจะใส่ทาริส PVP เนาะ เวลาที่เราใส่ขากบกระยันไม่ได้ค่าคีเปอร์เซ็นต์เราจะหายครับ พอค่าคีเปอร์เซ็นต์เราหายเนี่ยเราก็ต้องหาคีเปอร์เซ็นต์มาก็ได้จากการใส่การ์ดก็เลยใส่
อืม
deck ไป2ใบนะแต่ถ้าบางคนอาจจะเปลี่ยนแค่ประดับเนาะเป็น PVP
ครับ
แล้วก็ใส่ทาริสเป็นอะไรขากบหรือว่ายันก็ได้เงี้ยฮะก็คือสลับกันแต่อาจจะต้องเสริมคีคือทำยังไงก็ได้ต้องไม่ต่ำกว่า120ฮะเพราะว่า
อืม
ทั่วๆไปเนี่ยคนจะมี anti คีอยู่ที่15แต่ถ้าอย่างสไนนกอย่างป๋าเงี้ยจะอยู่ที่ประมาณ30ก็คือต้องทำให้ได้130นั่นแหละแต่บางทีมันก็เยอะไปก็ ถั่วๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยฮะเวลามันหักลบกันก็ติดเกือบ100%อยู่ครับ
อืมโอเคครับเอ๊ะแล้วถ้าเป็นประดับที่มันเป็นของขาวเนี่ยก็เล่นได้เนาะประดับ
เล่นได้ครับ เล่นได้ก็ใช่ก็สายเด็กเหมือนเดิมเลยครับเป็นเด็กทุกอย่างเด็กเหมือนเดิมครับแล้วก็หาคือหาอย่างเดียวนะคือหาคีให้ได้ครับให้มันยิงแล้วติดคีเท่านั้นก่อน
KVM อืม
ที่มันยากคือเรื่องนั้นใช่ครับแล้วก็ถ้ามันติดคีพอละ
อ๋อครับ
เราก็ที่ธนูเราก็ยัดการ์ดเป็นการ์ด PVP คาริสเบิร์กครับ
ที่ธนูใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่แขก
อืมโอเคก็ใส่คาลิสเบิร์กเข้าไปนะ เหมือนอย่างนี้อืม
ใช่ครับ ส่วนที่ประดับก็เหมือนเดิมเลยครับเราล่าบอสยังไงฟาร์มยังไงเราก็ใส่อย่างนั้นไปเลยฮะ
อืม
การ์ด
โอเคครับจะได้ไม่ต้องเปลืองเนาะเปลี่ยนของไปเปลี่ยนของมา
โอ้ยอันนี้ก็ความลับก็อีกอย่างก็ไม่ได้ใส่กันฟอร์ส
เออ <laughs> จริงวะเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ใช่เพราะว่าวิเดี๋ยวนี้เขาไม่เล็งกอฟแล้วพี่แขกเขาก็
อ๋อ
สบายเออ
โอเคไม่ใส่กันฟอสด้วยอืม
ก็ใครบอก เออใครบอกก๊อฟสักอย่างว่าถ้าเจอวิก็แค่ยิงให้ตายก่อนเราก็ไม่โดนฟอร์สละ
นั่นไงเออเดี๋ยวคราวเนี้ยทุกคนลุมฟอส
อ่าแต่ว่า ใช่แต่ถ้าเจอพี่ชิตังอ่ะโดนเกเชนทีเดียวเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันไงพี่แคร์เราก็เลยไม่ต้องใส่กันฟอร์สละตายเหมือนเดิม
เออ <laughs> โอเคเข้าใจ
อืม
ตายเหมือนเดิมจริงนะ
ตายเหมือนเดิมครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวพี่ก๊อฟมีคำแนะนำอื่นอีกไหมครับสำหรับคนที่แบบเขาเล่นแบบไม่ได้เติมมากอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ว่าอยากทำของ PVP
อืม ครับที่จริงประดับขาวใช้ได้เหมือนกันเลยครับทุกอย่าง
อืม
คือ ทำคือก็ว่าใส่ PVP ไปเลย สามชิ้นเลยก็ได้ครับแล้วก็ใส่การ์ดกิให้มันถึง
ครับ
คี120%ก็ว่ามันแรงขึ้นแน่นอนนะ อือฮึ
อืมโอเคครับอันนี้สำหรับของขาวนะนี่สำหรับของขาวนะมาเดี๋ยวเราลองยิงป่ากันดีกว่านะครับ
ครับ
<coughs> โอเค
อย่าลืมเปิดตัวเทียบกันด้วย
เปิดตัวเทียบกันใช่ไหมได้ครับได้ครับ
อ๋อเปิดตัวป่าวีก่อน
เช
โอ้โหอิน4,000บอกว่ายอมให้โอ้โหป๋า
<laughs> โหดร้ายจัดๆนะ
โหดร้ายจัด เอาเขินเลยเนี่ย
เออ
โอ้โหแล้ว2 ขีดหมดแล้วด้วยดูสิ
โคตรเดือด <laughs> โคตรเดือดโอ้ยนี่นะครับพีเพน
มี
มีเมอร์ฟี่ก็มี2 ขีดชิ้นเดียวครับเผื่อพี่แคนจะประทานกล่องให้ครับ
ได้ครับนะเดี๋ยวผมแจกกล่องให้ครับ
อันนี้ เป็น cap 13เนาะของก๊อฟ cap 12เนาะ
นี่แคป 13
เขา cap 12ครับแล้วก็เมอร์ฟี่2
ใช่แต่ก๊อฟ
ขีดชิ้นเดียวของกอบ
ใช่
แต่ก๊อฟตีบวก cap 9เนาะผมยัง8
ต้องแคป8
ใช่ใช่ครับก็ใกล้ๆกันนะในเรื่องของ
โอเค
cap อะไรพวกนี้เนาะเพราะว่า ครับในเรื่องของแมวกับรีไฟ
โอเคครับนี่ตัวป่านะยิน4,000มาเรามาดวลกันดีกว่าอ่ะมายิงกันนะ
ประมาณ90,000
เนี่ยคีประมาณแบบ
80,000 90,000 ครับ
80,000 90,000เนี่ย
ลองเอมโบดูอ่ะพี่แคร์
มาเอ็มโบปี๊ด
ครับ
ตุ้ม เท่าไหร่เนี่ย600,000ป่ะเมื่อกี้
ใช่ครับประมาณ600,000ลองเปิดลิงก์ดูก็ได้ครับแรงอยู่
600,000 ได้ครับเปิดลิง
ที่จริง skill นี้ก็ว่าน่าใช้นะ บางเราจะเห็นใน WOC เหมือนกันครับมีคนใช้ skill เอมโบด้วยนะ
ยิงนัดเดียวนี่แทบร่วง
แต่อย่างก็ว่า ต้องมีเอสกา ต้องมีเอสกาด้วยถ้าไม่มีเอสกาก็คือโอ้ยกำลังไล่แล้วโดนขัดตลอดเลยฮะ
เข้าใจแล้วครับอ่ะเดี๋ยวลองเปิดลิงนะยิงเอ็มโบใส่
ครับ
ปี๊ด ตั้มโอ้โหเป็นล้าน
ใช่ครับแรงอยู่ครับ
โอ้เป็นล้าน
ยิงธรรมดาเลยกด auto ไปเลยครับ
ยิงธรรมดา โอเคกด auto ไปเลยนะครับ
ครับใช่ครับ
ยิงธรรมดา อันนี้ไม่เปิดสัตว์นะไม่เปิดสัตว์ เรียบร้อยป่าล่วง
ป๋ายอมให้ครับ
บอกแล้วว่าตัวก๊อฟโหด
โห ป่าใจดีอ่ะป่าโอ้ป่ายอมให้อ่ะ
ป๋ายอมให้ป๋ายอมให้ก็ไม่
เดี๋ยว เวลน้อยกว่าก๊อฟ อ่ะพร้อมแล้วบอก
พร้อมแล้วครับมา ไป เชี่ยป่าเปิดมาแล้วเดือดเลยโห
ใช่แกเดือดมานานแล้ว
เดือดเลย
แต่ถ้าไม่มีหมาก็เหมือนได้เห็นเนาะ
ครับล่วง
ร่วงเลย
โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย